ในช่วงนี้นะครับเรามีเรื่องราวของแขกรับเชิญที่ชื่อว่าคุณวิวัฒน์อันทลีนะครับท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเลือกของโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปสังกันเลยครับถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีสุขภาพร่างกายที่ปกติดีสามารถเดินได้วิ่งได้ทํากิจกรรมอะไรก็ได้แล้ววันดีคืนดีก็เกิด ความไม่ปกติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ, <S <S ของการเอี้ยวตัวการเวียงตัวการหันซ้ายหันขวาคือไม่สามารถทําอะไรเหมือนคนปกติได้จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราจะได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์น,นี้ครับคุณวิวั์อันทลีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจัดครับตอนแรกเป็นคนคล่องตัวไหมครับเป็นคนคล่องตัวมากครับจัน์ครับเพราะว่าปกติจะออกกำลังกาย <S <S ขี่จักรยานแล้ะทั้งขี่จักรยานไปทํางานด้วยครับ แล้วก่อนที่จะหายคล่องตัวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะหายคล่องตัวก็รู้สึกว่ามีอาการตอนแรกปวดเข่าก่อนครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอายุมากแล้วเราใช้งานมันมากนะครับขี่จักรยานส่วนหนึ่งแล้วกอ็อีกอาการที่เลวร้ายที่สุดก็คืออาการปวดต้นคอนะครับปวดยังไงครับปวดจนกระทั่งถึงขนาดที่เรียกว่าแงนหน้าไม่ได้เลยครับคือถ้าแงนหน้าปุ๊บเนี่ย อาการชาจะชาลงแขนทั้งด้านขวาปวดนะฮะไม่ใช่เมื่อยไม่ใช่เมื่อยครับปวดปวดเลยครับคือจนกระทั่งทนไม่ไหวก็ไปที่โรงพยาบาลหาพบแพทย์แสดงว่าตอนปวดเนี่ยยานวดก็นวดนวดก็นวดยาทานก็คงทานแล้วก็ทานแล้วครับก็ไม่บรรเทาไม่บรรเทาครับแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอเขาก็ ถ้ายาแก้ปวดมาจนกระทั่งครั้งหลังคุณหมอเขาก็จับเอ็กซเรย์ดูนะครับ,รบแล้วคุณหมอก็อธิบายให้ให้ดูภาพว่าหมอนรองกระดูกตรงต้นคอมันเสื่อมอตามวัยนะครับตอนนี้ก็63นะครับ,รบตอนที่เป็นนีประมาณ61ครับแล้วก็สองปีสองปีครับมีอาการหนักที่สุดก็คือ,อตอนที่แหนขึ้นไปแล้วแหนไม่ได้ แล้วที่ไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจับใส่ปลอกคอเวลาไปทํางานตอนนั้นคงเจ็บมากเลยใช่ไหมครับก็ต้องใส่ปลอกคอไปต้องใส่ปลอกคอเวลาขับรถต้องใส่ปลอกคอตอนนั้นเป็นอาการเจ็บแล้วใช่ไหมเป็นเจ็บแล้วครับคือหมอเขาชี้ให้ดูเลยครับว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยสามข้อเสื่อมหมดแล้วครับเดินได้คขับรถได้แต่ขับรถคุณหมอเขาแนะนําให้ใส่ปลอกคอคือเวลาจังหวะรถกระแทกจะได้กระดูกจะได้ไม่ลงไปกระแทกตรงอ๋อนี่ยอันะส้นคือส่วนคอและข่าวครับ เขานี่เวลาเดินนี่ขยอกขยักเลยครับครับเพราะว่ามันเหมือนกับข้อสะบ้ากระดูกเนี่ยเสื่อมก็มีอาการปวดทรมานครับทรมานและอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่ทำให้ชีวิตไร้คุณภาพเนย่างแค่ไหนนี่เป็นปีครับประมาณปีปเสร็จเศษครับแล้วแล้ว <c oughs> ทำงานํำการยังไงฮะ <c oughs> ทำงานก็ต้องใส่ปลอกคอไปอย่างนั้นคือผมบอกว่าผมเป็นคนกลัวหมอครับ กลัวเข็มฉีดยามาต้องเด็กๆกางคนนายแข็งแรงใครก็ไม่ยากใช่ครับแล้วก็ถ้าจะไปหาหมอหรือตอนเด็กๆผมจาได้ว่าเขาไาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนเนี่ยผมหนีได้ผมหนีเลยครับรู้สึกเด็กๆจะเป็นยังไนหลายคนแลวเป็นลูกกลัวหมอมาต้องเด็กๆเพราะั้นเวลาจะไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยผมแล้วพอทรมานมาปีกว่าเนี่ยตัดสินใจยังไงครับผมคิดว่ามันคนเราพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราถามเริ่มถามตัวเองว่า,ามันน่าจะมีวิธีการรักษาแล้วหมอปัจจุบันนี้อุปกรณ์อะไรต่างๆมันมันก้าวหน้าไปมากมเห็นเขาบอกว่าแม้กระทั่งผ่าตัดก็ไม่เจ็บไม่อะไรอย่างี้นะจริงๆก็เลย,ก,เลยก็เลยไปหาหมอแล้วก็หมอเขาก็เลยเนี่ยครับผลสุดท,ท้ายเขาจ,จับใส่ปลอกคอจนอจนเรียกว่า แต่บางทีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างช่วงแรกๆก็อายแล้วมาเจอกับบิมได้ยังไงครับจริงๆผมดูวันหนึ่งเปิดไปรายการ TNN ครับแล้วก็ไปเจอช่วงที่รุสกุณต้นกำลังสัมภาษณ์คผู้แขกรับเชิญแขกรับเชิญในรายการนะฮะก็เอ๊ะฟังดูแล้วคล้ายๆกับว่าเอ๊ะเราก็มีอาการคล้ายๆนะครับใกล้เคียงกันครับ จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วมีผู้มาร่วมรายการ,รนะครับก็อธิบายถึงถึงเกาี่ยวกับกร,กระดูกต้นคอเนี่ยครับก็เลยอบอกว่าเอ๊แต่ที่จุดที่ตัดสินใจก็คือวันที่ชมแล้วอาจารย์เป็นคนพูดเป็นคนสัมภาษณ์ นะครับเอ้ถ้าอาจารย์ดรเสรีเป็นคนออกมารับรองขนาดนี้เลยกนขนานน้ครับเชื่อไม่ได้นี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมก็เลยแต่ก่อนที่ผมจะจะตัดสินใจมาลองบิมนี่นะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปเซิร์ชในในในเน็ตด้วยนะครับแล้วก็เรามีรายละเอียดให้ครับแล้วก็ดูจากข้อมูลของของ พิเชษพิเชษครับก็เรียกว่าศึกษามาก่อนละศึกษามศึกษามาก่อนครับแต่ว่าจุดตัดสินใจก็คือวันที่ดูที่อาจารย์เสรอาจารย์เสรีได้พูดถึงก็เลยแวะมาแวะที่นี่เหรอฮะแวะมาที่ที่ตึกเอสนนั่นแล้วเข้าไปสอบถามเขาเข้าไปสอบถามแล้วก็จริงๆไม่ไม่ได้สอบามเข้าเข้าตั้งใจที่จะมาซื้อเลยมาซื้อเลยเข้ามาลองเลยเชื่อตั้งแต่ตอนอ่านใช่ครับโอเคแล้วก็ แตดสินใจว่าลองซื้อไปสองขวดเป็นขวดซีฟูซีฟูอันนี้เป็นโรคกระดูกโดยเฉพาะแล้วก็น้องเขาแนะนําให้ทานร่วมกับน้ํามังคุดผมก็เลยซื้อน้ามังคุดไป2 4่สองนะครับก็ทานแล้วน้องเขาก็แนะนําว่าให้ให้ทานสามวันแรกเช้า1แคปซูลเย็น1แคปซูลแล้ววันที่สี่ค่อยเพิ่มเป็นเช้าสองแคปซูลเย็นอีกสองแคปซูลนะครับก็ จริงๆผมต,ต้องต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ<ช>ขอบคุณบิม,มนะครับที่ผมทานไปเพียงแค่ขวดเดียวนะครับผมผมมีความรู้สึกว่าอาการผมดีขึ้นแล้วพอหมดขวดครึ่งปุ๊บเนี่ยผมถอดตอน,น,นปลอกคอไม่ได้ใส่เลยครับอ่าฮะนะคะครับแต่แต่คุณต้นครับคือตอนที่ผมเริ่มกินบิมเนี่ยผมหยุดยาของโรงพยาบาลไปเลยนะครับ ตั้งใจจะหยุดเลยผมอยากจะลองครับอยากจะทดลองดูครับอยากจะทดลองดูแล้วก็กายภาพผมก็ไม่ไปทำก็กินยาแบบต่อเนื่องตามคําที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสตริกกับมันนะครับคือตามที่ตามที่คําแนะนําเลยอยากจะพิสูจน์เลยล่ะใช่ครับว่ามันจิงจริงไหมใช่ครับแล้วมันมันเป็นอะไรที่ผมต้องบอกว่าโอ้โห มันหายขาดจนผมรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากแต่จริงๆจะแนะนำ <c oughs> ทางทางคุณพี่วิวัฒน์และก็คุณผู้ชมด้วยนะว่าถ้ายังมีอาการอยู่เนี่ยอย่าพยายามใช้วิธีนี้ <c oughs> ไม่ใช่ทุกรายนะเพราะว่าบางคนเนี่ยปวดจนทนไม่ได้ <c oughs> ก็ยังต้องรับประทานยาหมอไว้ก่อน <c oughs> นะครับจนรู้สึกว่าถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยคุณหมอเขาจะเป็นคนค่อยๆลดปริมาณยาลงเองแล้วตอนนี้ทานไหมครับตอนนี้ทานมากน้อยแค่ไหนตอนนี้คือพอทานหมดไปสองขวด อาการหายขาดเป็น100%เอร์ซผมก็หันมาทานตัวบิมสีเขียวคือเป็นตัวบาลานนะครับช่วยเสริมช่วยรักษาเมนเทนไปครับก็ช่วงนี้ก็คือกินเช้าหนึ่งแคปซูลเย็น1นึ่งแคปซูลตัวสีเขียวลองกลับไปให้คุณหมอตรวจอีกครั้งไหมผมอยากจะอยากจะให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดูจริงๆนะน่าจะเอ็กซเรย์เพราะว่าจากที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่เจ็บเนี่ย การเปลี่ยนแปลงข้างในเป็นยังไงบ้างน่าจะรู้นะครับแล้วคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะโอ้ฮปปี้มากครับก็ถึงบอกเวลาที่มีคนป่วยอยู่ใกล้ๆเนี่ยคนดูแลเนี่ยจะจะเหนื่อยกว่าแล้วตอนนี้มีใครใช้ตามบ้างยังคะตอนนี้โอ้ไม่อยากจะบอกเลยครับว่าผมแนะนําเพื่อนไปหลายคนคือเป็นอาการเดียวกันเดียะเลยครับวันหนึ่งเดินไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญเขากําลัง ใส่ปลอกคออยู่ก็เลยถามบอกเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เพื่อนเพื่อนร่วมงานที่ทํางานด้วยกันนะครับก็ก็อธิบายอาการเดียวกันเลยครับบอกโอ้โหถ้างั้นต้องลองทดลองบิมเลยครับอย่าเสียเวลารอบอกไม่ยากไหมไม่ยากครับคือมันเหมือนกับคนกําลังจะจมน้ำนะฮะใช่ครับเหมือนคนกําลังจะจมน้ําอะไรผ่านมาก็คว้าเอาไว้ก่อนคือตอนนี้ยื่นไม้ก็ทอดหนึ่งใช่ครับเพราะฉะนั้น คือเขาเองก็รักษาทำกายภาพมาตลอดเหมือนกันครับมามานานแล้วด้วยครับอายุเขามากกว่าผมประมาณ5ปีครับพอเราบอกเราแนะนําปุ๊บก็เขาตอนนี้กําลังกําลังดูอยู่ว่าอาการเขาเขาเป็นยังไงครับพอดีช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้เจอกันครับคืออย่างที่เราพูดนะว่ารายการนี้เรานําเอาผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงมาคุยกันครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราได้จะพูดถึงผลิตภัณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่มันไม่มีตัวบุคคลที่เป็นพยานมันก็ยากนะฮะในการจัดมาเป็นร้อยครั้งก็ยังเนี่ยเกินแล้วอาจารย์หลายหลายร้อยละคือคือเราก็นาเอาบุคคลซึ่งเป็นสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่ทําให้คุณภาพชีวิตไม่ดีเนี่ยมาเป็นจํานวนมากเพราะว่าอันหนึ่งเนี่ยที่คุณพิเชษเทศอาจารย์พิเชษพูดเนี่ยก็คือท่านบอกว่างานนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานเชิงพณิชย์ิอย่างเดียว แต่เป็นงานบุญงานกุศลสําหรับมนุษยชาติเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่าได้ทําวิจัยค้นคว้ามาจนทั้งได้สิ่งนี้มาเนี่ยมันก็ได้ยอดอาหารที่จะทําให้คนเรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุลแล้วก็ในที่สุดทุกคนก็จะสามารถเรียกคุณภาพชีวิตกลับคืนมาได้ครับอันนี้เห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองว่าเราเป็นผู้ป่วยมาก่อนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาได้รับอาหารเสริมครับแล้วอ่ามันเป็นอะไรที่ มีคุณภาพผมว่าเท่าที่รักษามาจากยาแผนปัจจุบันที่ไม่หายแต่พอมาทานอาหารเสริมแล้วทำไมได้ได้ผลเกินร้อยเปอร์เซ็นที่เขาเรียกว่าอาหารเป็นยาไงใช่มครับคือเขาบอกว่าอยากินยาเป็นอาหารแต่ต้องกินอาหารเป็นยาเพราะฉะนั้นอาหารเสริมอย่างอันนี้เนี่ยมันเหมือนแค่ๆกับว่านักวิทยาศาสตร์ไทยเราเนี่ยไปสกัดเอาสุดยอดของคุณภาพอาหาร คือในมังคุดมีอะไรก็ดึงออกมาอย่งางนั้นในใบบัวบกมีอะไรก็ดึงออกมาในฝรั่งมีอะไรก็ดึงออกมาในงานมีอะไรก็ดึงออกมาพอดึงแล้วมาพอมารวมกันแล้วมันฟอ์ติฟายมันเสริมซึ่ง,ง,งกันและกันมันก็ได้ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งบางทีคนไม่เข้าใจนะพอเราพูดถึงไอ้นี่มาจากมังคุดนะั่นนี่มาจากส้มแขกนั่นนี่มาจากอ้าวจะมดียั้นก็กินมังคุดมันสองกิโลเลยกินส้มแขกกิโลเลยคือเขาลืมไปว่าอาหารทุกอย่างเนี่ย มันมีส่วนดีและส่วนไม่ดีไม่นก็มันจะมีคำว่าหัวอาหารเหรอทุกคนครับครับอ่าแล้วก็พอค้นคว้าวิจัยมารวมกันแล้วมันถึงได้ของที่ดีที่สุดนะครับก็เอาเปรนว่าช่วงนาทีสุดท้ายเนี้ยนะคะอยากให้ช่วยลองคุยกับคนทางบ้านเนื่องจากว่ามาในฐานะที่เป็นแขกของเราที่เหมือนกับเป็นพยานของเรื่องนี้และอย่างที่บอกรายการของเราเนี่ยทำมาหลายร้อยครั้งแล้วเนี่ยเราจะต้องมีตัวพยานแล้วมันม่นั่งคุยกันเฉยเนยคะ่กเราต้องมีตัวพยานเช่เลยครับ ผมผมอยากจะจะบอกว่าบิมร้อยเนี่ยเป็นเป็นอาหารเสริมที่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีผลช่วยเสริมทางด้านสุขภาพร่างกายให้ให้กลับมาสู่สภาพเดิมที่ครั้งหนึ่งผมเ,เคยเป็นนักขี่กรยานนะครับแล้วก็ตอนหลังต้องต้องทิ้งไปเพราะว่าอาการเจ็บ ป่วยปวดตามข้อตามกระดูกอะไรเงนี้ครับแต่ตอนนี้ผมกลับมาขี่จักรยานได้เหมือนเดิมได้คุณภาพชีวิตได้คุณภาพชีวิตกลับมาเกินร้อยครับถ้าเทียบกับอายุปัจจุบันผมคิดว่าผมแข็งแรงมากกว่าเดิมสุดเลยซ้ำครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากครับคุณวับครับ เรากําลังพูดในสิ่งที่มีประจากพยานนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราพูดกันไปเรื่อยๆว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ไม่มีบุคคลผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงเนี่ยมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ยืนยันความจริงแท้และแน่นอนของผลพันธุ์ที่เกิดจากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ไทยครับ